Anime Defender ร้อยวัน The Series Ep ที่ สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ
Okay.
Stat S นะครับ ด้วยการเก็บความคุ้มค่านะฮะ ความคุ้มค่าคือตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยใช่ไหมที่มันเป็นภาษาไทยว่าความคุ้มค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความคุ้มค่าตรงนี้เก็บได้ด้วยการเอาตัวที่เราจะทำเนี่ยไปตีมอนเยอะๆนะครับ ไปตีมอนซ้ำๆเก็บก็เก็บไม่ยากนะ มันแตกต่างมากเลยนะครับ ระหว่างการที่เก็บความคุ้มค่าร้อยกับไม่เก็บไปสุ่มเนี่ยมันเปลืองโซ่แล้วก็เปลืองเต่ามากนะครับ ซึ่งเต่ากับโซ่บอกได้เลยว่ามันหายากมากนะครับ แล้วมันถ้าจะไปซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะ ตกอันนึง เจ็ดแปดร้อยเลย ถ้าใครมีเยอะก็จัดไปไม่ว่ากัน แต่สำหรับผมเต่ากับโซ่เป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับ ผมจะให้ดูทุกรอบที่ผมสุ่ม stat นะครับ ว่าผมจะใช้โซ่กับเต่าไปเท่าไหร่นะครับ ด้วยการเก็บความคุ้มค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาสุ่มนะฮะ ผมมีลูกเต๋ายี่สิบห้า แล้วก็โซ่ยี่สิบสองนะครับ กดสุ่มไปเลย
Okay.
ว้าว อะไรจะคุ้มขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างการไม่เก็บความคุ้มค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา มาสุ่มนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมทุกคนผมสุ่มลองสุ่มให้ดูนะ นี่นะครับ ผมหมดเต่ากับโซ่ไปเยอะมาก ด้วยการได้ F ได้ C นะครับ เนี่ยมาครั้งนี้ผมได้ A บวก เอ้ย B บวก มันก็ไม่ใช่ครับ B บวก ถ้า Evo มา มันก็ได้แค่ A ใช่ไหมนะครับ เนี่ยผมพอละนะครับ ผมจะขอเก็บโซ่แล้วก็เต่าไว้แล้วก็ไปสุ่มรอบต่อไปนะครับ สุ่มรอบสองนะ ผมขอเวลาไปเก็บความคุ้มค่าร้อยมาก่อนนะครับ รอบที่สองครับ รอบนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ผมผิดหวังมากๆนะครับ ทุกคนเป็นยังไงไปดู
เลย สามสอง
บี
บี
นะได้ B บวกเหมือนเดิม คือเป็นอะไรที่ผิดหวังมากนะครับ คือเก็บละค่าร้อยมา คือได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ B บวกยังยังยังโอเคอยู่นะ อันนี้มันซ้ำอ่ะ เสียใจมากทุกคน มาดูรอบที่สามครับ หลังจากที่ผมเก็บ นี่คือเป็นการเก็บอันต่อไปนะ เพราะว่ามันมันมันมืดแล้ว แล้วผมก็ไป ในการสุ่มรอบที่สามเนี่ย ผมไปทำธุระนะครับ ผมเลยไม่ได้มาเก็บฟาร์ม ผมเลยไม่ได้มาฟาร์มนะครับ สังเกตว่าผมฟาร์มทิ้งไว้จนถึงเลเวลเก้าสิบแปดเลยนะฮะ ยังเป็น stat B บวก เอส เอส อยู่นะครับ แล้วก็โซ่ยังอยู่ที่สิบเหมือนเดิม โซ่ยังไม่ลดนะฮะ กดสุ่มไป ตื้อตื้อตื้ออ้าวโห รอบนี้ คือมันอะไรอ่ะ มันล็อก B บวกให้ผมเหรอ หรือยังไง โอ้โห เสียใจว่ะ ผมลองแวะมาสุ่ม มารียูโน่ดูนะครับ ตอนนี้ยูโน่ผม เป็น อ่า A บวก A บวกนะครับ ซึ่งถ้าผมยังไม่ได้ Evo เนี่ย มันจะคุ้มมากในการทำในการสุ่มได้ A บวกนะครับ แต่ว่ายูโน่ผมมันสุ่มไปแล้ว เอ้ยผมผม Evo ไปแล้วนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องรีให้ได้ S เท่านั้นนะครับ มารอบที่สี่นะล็อกไว้ก่อนนะครับ ก็สุ่มไปโอ้โห B บวกยังดีที่ไม่ได้ B เอ้ย B ลบยังดีที่ไม่ได้ B บวกนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับถือว่าพัฒนานะครับพัฒนาลงนะ <laughs> มารอบที่ห้าทุกคนรอบที่ห้ารอบนี้คือวันนั้นรู้สึกว่า วันนั้นผมสุ่มได้สามถึงสี่รอบเลยนะนะครับฟาร์มทั้งวันเลยไม่ได้ไปไหนนะครับมาล็อกเหมือนเดิมครับ เพชรโซยังเพชรลูกเต๋านะครับ กดไป บีนะพัฒนาลงอีกแล้วครับผม พัฒนาลงอีกแล้วเดี๋ยวพัฒนายังไงให้ต่ำตรงให้ต่ำตรงกว่าเดิมบอกไว้ก่อน แล้วมาสุ่มยูโน่ซะหน่อยนะครับผมสุ่มยูโน่นอกรอบไปได้ S นะ สำหรับครูดาวนะครับก็ แวะมาสุ่มหน่อยยังไงก็เก็บค่ามาด้วยกันนะครับ ขอต้อนรับสู่รอบที่หกนะครับนี่คือเป็นอีกวันแล้วนะที่ผมฟาร์มนะครับนี่เป็นอีกวันแล้ว โซเหลือห้าครับ ลุยโลยี่สิบสามปั๊บปั๊บ ปืด เออหือเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาเป็น B บวกเลยครับหลังจากที่ลงตกต่ำลงมาเหลือ B เป็น B B ไอ B ลบสิไม่ใช่ B บวกดูยังไงเป็น B บวกวะ โอเคมาถึงรอบที่เจ็ดครับผม รอบที่เจ็ดนี่คือรอบของอีกวันเอ้ยของวันวันเดียวกันนะรอบรอบที่หกเนี่ย เก็บมา แอตตา เฮ้ยขอเธอโซ่เหลือน้อยแล้ว โอ้เนี่ยทำสูตรหน่อยทำสูตรสลับตัวหน่อยสลับแบบให้ เอ ไอ มันงงๆนะฮะว่าเราจะทำอะไร นี่นี่นี่ รอบนี้บอกเลยว่าสูตรไม่ได้ผลเหมือนเดิม เหลือแค่โซ่หนึ่งแล้ว โอ้ทำไมเหลือน้อยจังเลยโอ้ มาดูรอบที่แปดครับรอบที่แปดเนี่ยก็เป็นวันเดียวกันกับรอบที่หกที่เจ็ดนะฮะมา ทำสุ่มเลยเอ้ยขยับขึ้นมานิดนึงแล้วทุกคน A ลบ A ลบนะครับจะบอกว่าผมไปซื้อโซ่มาในตลาดนะครับผมไม่ได้ฟาร์มเองนะไปซื้อมา ไปซื้อมาครับโอ้ยฟาร์มยากมากโซ่เป็นอะไรที่แบบหายากทุกคนใช้ให้ระวังใช้ให้ประหยัดใช้ให้คุ้มค่านะบอกไว้ก่อน มาสู่รอบที่เก้าครับรอบที่เก้านี้บอกเลยว่าเป็นรอบที่ฟ้าประทานผมจริงๆนะเป็นยังไงไปดูกัน ชึบยูโน่ครับรอบนี้ผมขอทำสูตรสลับตัวให้ เอ ไอ มันงงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะรอบที่แล้วทำไปนี่รู้สึกว่า stat ออกมาดีนะครับได้ A ลบมาเลยนะฮะบวกไป ฮึบ ฟ้าประทานนะครับผมรอบนี้บอกเลยว่าเป็นรอบที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับ
Okay.
ถ้ายูโน่ผมยังไม่ได้ อีโวนะผมจะดีใจมากเพราะว่ามันได้ A บวกมาสองรอบแล้วใช่ไหมนะครับจะเห็นได้ว่าผมใช้โซ่ไปไม่ถึงยี่สิบอันนะครับทุกคนเห็นไหมเฉพาะการทำคุ้มความคุ้มค่าร้อยมาสุ่มนะไม่ใช่การสุ่มให้ทุกคนดูที่ว่าได้ S ได้ C ได้ B อะไรนะนะครับ ตอนนี้ผมก็ย้อนมาอัพยูโน่หน่อยละกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ยังไงก็เก็บเก็บ stat มาด้วยกัน เก็บเลเวลเอ้ยเก็บค่าความคุ้มค่ามาด้วยกันนะครับ ได้เวลากันแล้วนะครับสำหรับแอตตานะครับฮีโร่ unit ที่ผมอยากจะอีโวมากที่สุดนะครับ แต่ผมต้องรอหลายวันเลยนะครับ กว่าจะเก็บ stat S ให้ครบนะครับ ก็คือผมเก็บอยู่หลายวันนะ ถ้าเราได้ A บวกตัวนี้ใช่ไหมเราจะสุ่มออพอเรา evo เนี่ยนะครับ เราจะได้เป็น S นะครับ ซึ่งมันก็แปลว่าแอตตาตัวเนี้ยนะครับ ผมจะเป็น S สามตัวเลยนะครับ มัวไปดูกัน ไปดูกันไม่ใช่ไปดูโอเค เรามาดูกันว่า evo เนี่ยมันจะมี skill อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ Dark Sword ผมมีของไหม รู้สึกว่าจะมีครับเหลือล้นเลย ใช่ไหมอืมทำไมดาวรุ้งเรามีเยอะจังวะสิบสี่เลยเหรอ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ Dark Sword จัดมา ได้เวลาที่ทุกคนเนี่ยได้เวลาที่ผมรอคอยนี่แหละนะครับ อัศวินไฟหยกแกรนเกนแกน <laughs> ไปเลย นี่หูสวยมาก นี่ครับ นี่ โอ้โห stat สวยมาก เอส เอส stat อ่าเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยพันสามสิบแปดเลยทุกคน cooldown สองจุดเจ็ดวิ ระยะ สิบห้าจุดสี่ ทุกคน ว้าว แล้วก็ดูนะ ดูดูดูโอ้ถ้ามันเป็นอ่าอะไรนะ ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็น shiny นะ ชุดจะสวยมากเห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย อยากได้ shiny ว่ะ เราทำไมไม่ไปซื้อเอา shiny มาวะ มันต้องมี shiny แหละเนาะ เออว่ะ แล้วทำไมผมไม่ทำตัว shiny วะ จะได้ใส่ชุดมันด้วยอ่ะ เออ เออ ช่างมันเถอะทุกคน มาไปเอาเอาเอาไปจะไปทำอะไรล่ะเนี่ย อ่า เอา buff ให้หน่อยนะครับ สุ่มให้หน่อยนะ จะไปดูว่า อะไรก็ได้ แค่ครั้งเดียวพอ เพราะว่าตัวนี้ผมจะทำผมจะไปทำตัวแดงนะครับ ผมจะไปทำตัวยูโน่นะครับ แค่เก็บไว้ก่อนปึ๊บไม่ได้เลย โอ้โห โชคร้ายมาก เออ วิญญาณทองคำ โอ้โห ได้เงิน เอาขออีกนิดนึง อ่า คิมซอน คิมซอน burst damage อันนี้มันไฟใช่ไหมโอ้โห มัน มันไม่คุ้มเลยนะไฟเนี่ย ใช่ไหมไป ช่างมัน อ่า พับ อันนี้บ้าง อันนี้บ้าง โอ้โห อันนี้ก็กะว่าจะเก็บไม่ถึงสักสามพันนะ แล้วจะมาสุ่ม Almighty ให้ยูโน่นะครับ เพราะว่าตัวแดงผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ ผมมีตัว โอ้โหปึ๊บมาสำคัญ ตึ๊ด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 เอาดูไม่ได้ด้วย มันตัวนี้ stat อะไรอะตัวนี้ตีแรงใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ critical อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มา เราไปดู skill กันก่อนดีกว่า ภาพ เป็น อ๋อปั๊บโอเคผมฟาร์มประตูมังกรอยู่พอดีเดี๋ยวเล่นประตูมังกรเลยแล้วกัน มาวางก่อนครับอือหือ อ่ายัง skill เดิมเหมือนเดิม ปุ๊บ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 ตายไหมเนี่ย ถึงด้วยโอเค ฟาร์ม อุ้ยชุดสวยมาก เออทำไมผมไม่เอาเพชรนะที่ผมมีไปซื้อเอาตัว shiny มาทำมันจะได้ใส่ชุดของมันด้วยไง โอ้ผมนี่ โคตรโง่เลยว่ะ ทุกคน แล้วร่างนี้มันใส่ดาบมันถือดาบไหม ถือดาบสีฟ้า เปลี่ยนดาบเป็นดาบสีฟ้าเหรอ ใช่ไหม ไอ้นี่ไงมันมี buff ไฟมาด้วยอ่ะแต่ว่ามันตีไม่ติดไฟอ่ะดิ เนี่ยมัน buff ไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคิมซอน ตัวนี้มันต้องไปใส่ตัวเนี้ยตัวมังกรไอ้ตัวไฟเนี่ย เวลเท่าไหร่นะตัวนี้เวลสิบใช่ไหม สูงสุดตอนก่อนอีโวเวลสิบ จำไม่ได้แล้ว เพราะรอบก่อนก็ดู skill ไปแล้วทุกคนก็น่าจะทราบ skill ของมันนะครับก็น่าจะมีกันทุกคนแล้วแหละนะครับแต่ว่า อีโว stat S เนี่ยน่าจะไม่ได้กันทุกคนนะฮะ <laughs> ขิงกันก่อนนะขิงกันก่อน มาแล้วครับ โอ้โห
Okay.
โอ้โห ที่สำคัญ cooldown ไวมาก เจ็ดจุดสอง นะเอาไปอีกขั้นสิบเอ็ด skill หกเอ้ยอ่า cooldown หกจุดแปดเลยทุกคน โอ้หลายฮิตมากเฮ้ย หลายฮิตสุดๆหลายฮิตสุดๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ น่าจะสิบฮิตเลยนะ เดี๋ยวนะฟังจากเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยสุดท้ายมัน สูงสุดแล้วครับหมื่นแปดครับ เกือบจะเทียบเท่ายูโน่อีโวกเลยอะ นี่ถ้าเป็น shiny น่าจะเป็นสองหมื่นใช่ไหมเพราะว่าตัว shiny เนี่ยมันจะ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี ที่สิบสองนะครับก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี หน้ามาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปบ๊ายบายครับผม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.